ยอมบักโลฉีที่ได้มา
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าครับกระปุกละ100
สำบายดีพี่น้อง
บาทเหลือหนึ่งกระปุกสุดท้าย
เจ้าใหญ่มันบินได้ไหม
ปลาร้า
ล่าสุดพอหยุดขายปลาแดกแล้วพี่น้อง
ขายปลาแดกพี่น้องครับ ตอนนี้เหลือกระปุกเดียวสุดท้ายครับ เหลือกระปุกเดียวสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย คันหมดปุกนี่ทาอีกเป็นปี ยังสิได้กินครับ
เอา
รับรองได้ว่า
เอาเมียเฒ่า
กิน 9 มื้อ 10มื้อ
คันว่าเอามื้อนี้ทายอีกเป็นปี
ทาอีกเป็นปียังสิได้ครับ นี่
<laughs>
เอาไว้ถ้าฉันซะพะ
แต่ว่า
เสียดาย
กา
เอาที่ละนางมันเหลือปุกเดียว
เอาไว้เอาไว้
รันตีแล้วค่ะเอาไว้เป็นเดือนก็เป็นจั่ง
เฮาบ่ได้เข้าบ้านง่าย
ก็เป็นจังซี่บ่ออกน้ำ
ซี้คือเก่า แซ่บอีหลี
เศร้าขายไว้ฉัน
ปกติสิออกนะ
อันนี้บ่ได้นั่น
ถ้างั้นปิดการขายครับรจนาเอาไปปิดเรียบร้อย
บ่ได้มูลี่ว่าของตลาดบ่ดีเด้แต่
แม่
แมน
ว่า
พูดถึงว่าเขากินมาหลายๆ
เฮากินแม่นจ้ะ
นี่คือปริมาณประมาณ
ก็ฟ้าหลุด <laughs> ฟ้าหลุดเด้
ไปไงเอ้ยฉันบ่ทันได้กินอยู่
มันก็เขาเอิ้นว่าอิหยังก็
อเฒ่า ฟ้าหลุดบ่ได้ตกปุกอยู่พี่เด้
ปลาแดกที่เฮาซื้ออยู่ตลาดพอเฮาจำไปสองมื้อออกน้ำ
แม่น
ออกน้ำ
แม่น
อันนี้
เหม็นพร้อม
อาทิตย์นึงยังบ่ทันได้เห็นน้ำอยู่
แมน
ทั้งออกน้ำทั้งเหม็นพร้อม
เอาเดี๋ยวเสียอันเปิดแล้วประมาณจักมือแล้ว
แม่น อัดโว้ย
9 เดือน9 เดือน
บ่ค่อยเอาไปเมียแล้ว
นี่อยู่ในรถนี่ดิเพิ่งกินเมื่อคืนนี่
เอาไปมื้อคืนนี่ได้อล่ะปลูกใหม่เด้อล่ะ
เอา ขาย10 ปุกได้100เยาเดี๋ยวละ
ยูโรซื้อไปให้พ่อวัน
<laughs> ฮอดบ่ได้หยังพี่น้องเอามาขาย
ขาย 10 โมงได้เท่านี้เหรอพ่อนะ
เอามาขายมีเพิ่งซื่อๆ
เออ
บ่ได้กำไรอิหยังดอก
แซ่บจ้าการันตี
ว่าเอามาว่ามันแซ่บเนาะเฒ่าเนาะ
เอากินกับยูโรกับอันพยาหวังหมดเป็นเครื่องปลุก
แม่น
ว่ามันแซ่บก็เลยอยากให้พี่น้อง
ของพยาติง
แม่นแท้กินกับหมักสมหม้อ
กิน
แม่กินพากันกินกับบักสมแหม่
เนาะ อันนี้ที่ว่าบ่ได้กินก็คือ
เอา <laughs> ไอ
ไอ
ฉัน
ว่าน
อิหยัง
เสียดาย
ก็ไปตำดากพี่น้อง
ว่ามันร้องเพลงติคือ
ว่าน้องชู้ใจอยากค่าเทียแก้มาขออีกก็เลยซื้อไป
มันไข่ซ้ำบัดนี้
ซื้อปุ๊กนั่นเอาให้ไผวะ
เอาให้พี่ต้อม้
โอ
หรือว่าให้พี่วิทย์
อ๋อเย็นนี่แล้วให้มีต่อม
เออแม่นแม่น
แต่ว่า
แซ่บเปลี่ยนปลูกกันดอกเออเปลี่ยนปลูกกันนั่นเพราะว่านั่นมันมีห้อยซิมห้อยตักซิม
เออของข่อย
แต่ว่าแซ่บอีหลีจ้า
แซ่บบ่บูดบ่เน่าบ่เหม็นบ่ออกน้ำ
ขนาด เข้าไปตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ
แม่น
ยังได้กินบ่มีกลิ่นบ่มีหยังรสชาติคือเก่า
บ่มีกลิ่นบ่มีน้ำบ่มีออก อืม
แต่ว่าเครื่องเคียงลาวนี่หอม แล้วก็ว่าอยู่แล้วคั่วจนว่า
แล้วเราก็ว่าตำมุนๆในเลยโคโลเคเล
แม่นโคโลเคเลมันก็เลยแซ่บ
อืม มันหวานนำ
บัดนี้ การทะนุถนอมคือสมัยโบราณเนาะ คันคั่วให้มันสุกมันสิบ่มีรามันสิบ่มีอิหยัง
แม่นเลาเฮ็ดเลาว่าเลาเฮ็ดบักดีเด้เฒ่า
แม่น มันสิเป็นการทะนุถนอมอาหารที่คงทน
อืม
บักคักอิหยังที่มันสุกแล้ว
ปลาแดกสุกเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาแดกดิบ
ปลาแดกสุกนี่แหละเพราะว่ากินแปลกใจเนาะ
แคนอันตันเลยจ้ะ
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้คิดว่าเอามาแต่
โอ้ เฮาเป็นทำอันจุดเทียนนำเพิ่นปะ
แม่น
สิเดินทาง
เป็นหยัง
ขอโชคขอลาภนำปู่กันนะลูกหลานเดินทางปลอดภัย
ไปขอเฒ่าไปขอ
หัวจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนลูกค้าแล้วครับรถมันลากไป
รถลำโพงสิ นอนแล้วพี่น้อง ลำโพงสินอนแล้ว นอนลงแล้ว
อันนี้เป็นลิฟต์พิเศษครับอันนี้เป็นลิฟต์พิเศษ
รีบพิเศษเอ้า
อันนี้ไฮดรอลิกไฮดรอลิกรุ่นพิเศษ
ชิ้นไหนบ่มีนอกจากที่นี่
หนีบมือเจ้าเด้อเฒ่าเอ้ย
มีผู้เดียวในโลก
โอ้ยน้อ
เย็นติงยังมีผู้เดียวในโลกผู้สิหาพอ
เออ หาบ่ได้อีกเด้
ไปใช่
ว่าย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 จะได้จะมาจอดกัน
แม่มึง
คืนนี้มันผิดไง
ขึ้นบ่วิดแล้ว
โอ้
ไปเรียก โยวันค่ะ เพิ่นอยากได้อันนี้โดนแล้ว เขาเป็นจังได
เราก็ถอยออก
มันค่าเสา
เสียดอกรถแล้วเนาะเสียน้อยๆนึงจะเป็นหยัง
ประสาทเสาไฟ
สาเสาไฟจะโดนลูกครอบครัว มาแม่
รถเริ่มทยอยออกไปแล้วพี่น้อง
รถแม่ออกได้โอ้นี่รถแม่ รถไปยังหยุดออกได้แม่
มาเฒ่า เทื่อนนี่ <laughs>
เอาก็เอาดิ
กับไฟมีแก๊สบ่เนาะ
บ่ ว่าย ดีก็แล้วจะคนที่ลูกหนัก นี่ย้ำแดงน้ำทางหน่อยย้ำยังย้ำยัง รถผม นี่สายมันยาวเลย ไม่กินมาไม่ได้
เอาเถาใหญ่
เรียบร้อย เบียดอยู่เบียดอยู่ได้ล่ะเบียดอยู่ได้ล่ะ งับงับลงงับลง โอเคปลอดภัย กึบนานเรียบร้อยพี่น้อง เว้ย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 คือลงแห้งแต่ <laughs> บุ้ย ติงทั้งพุ่นทั้งพี่สะเทียนสะเทียนเลียนลั่นเลย ปิด นี่ เรียบร้อย แบบง่ายๆพี่น้อง พี่ไก่เฮ็ดพอดีโพดเตียนบ่ เฮ็ดพอดีโพดก็เลยไปตัดออกเลย
ฟังหน่อยเรามาแก้ไขแล้วตัดออก
ฟิตบนฟิตล่าง อยู่แล้วล่ะซ้ำมันอยู่แล้ว เรียบร้อย เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ ปิดม่านเก็บเหล็กเก็บนี่ขึ้น ใช้เวลา เพียงแค่ที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ในการเก็บครับ นี่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ในเวลาเท่าไหร่ครับ8 นาทีนี่ติ เก็บตู้ลำโพงเนี่ยนะ8 นาทีที่เห็นเนี่ยกำลัง เขานาทีที่9นี่ ตั้งแต่พูดตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยติ
ก็เริ่มจะขาย
ถ้าขายปลาแดกมา พี่น้องนี่ใส่เวลาดีครับ เก็บของใช้เวลาเบ็ดเสร็จเอาของขึ้น เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเวลาเท่าไหร่พี่น้องเบิ่งตามเวลาของการอัดคลิปนี่แหละ
วันนี้170 โล
หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเท่าไหร่160
เมื่อวาน220
เหรอ
ครับเมื่อวาน220 โล วันนี้170
ทางแลนง่ายอยู่ดอก
กลับเสร็จเก้า เมื่อวานก็พานสุวรรณนะครับพานหมาสุวรรณ
ผมบอกคุณตัวผมบอกชุมพลตัวผมบอกชุมพลพยัคฆ์ตัววัน
ออกมารัตนะมา
ท่าตูม
แลนเส้นใหญ่อะครับ
ท่าตูมสุวรรณ
ครับ
แต่ว่าผมบอกสุวรรณผมบอกพี่ผมบอกมา
ผมว่าไปทาสาผมมา
ชุมพลรัตนะ
มาสุวรรณนี่แหละ ยางตลาด
ได้ นี่เบิ่งเวลาจบครับพี่น้องว่าในการ เก็บของใส่เวลาเท่าไหร่ ตามเวลาเป๊ะนาฬิกาหยุดที่เวลา 10 นาทีกับ 11 วินาทีจบสิ้นในการลงครับพี่น้องครับ เอาพอกันไหมคลิปไหนคลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้อง